เพราะน้ำเหลือเราตกเราตกสิบตัวอย่างครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้นะคะมาคุยกันต่ออย่างที่ดิฉันเกริ่นเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ เรื่องของอันตรายภัยเงียบที่แฝงมากับอาหารนะคะลุงแจ่มท่านผู้ชมคะ
ครับ ใช่
เรื่องของเชื้อแบคทีเรียอีโคไลเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆคนคงจะเคยได้ยินปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นในยุโรปนะคะเกิดจากผัก
ครับ อืม
พบในผักนะคะและวันนี้ดิฉันและลุงแจ่มเนี่ยนะคะ
ครับ
ถือว่าตกใจเป็นข้อมูลที่พบว่ามีการเปิดเผยจากสาธารณสุขจังหวัดนครพนมในภาคอีสานของเรานี่แหละนะคะ
ครับ
พบว่าพบเชื้ออีโคไลนะคะในน้ำดื่มแล้วก็ที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือนมโรงเรียน วันนี้เราจึงจะไปพูดคุยกับท่านนี้ค่ะท่านดูแลนะคะอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชเภสัชศาสตร์นะคะเภสัชสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมเภสัชกรณรงค์ชัยจันทร์พรสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ไปเจอได้ยังไงฮะ ในโรงเรียนเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
เป็นนมที่ใครซื้อมาให้กินหรือซื้อกินเอง
คือสิ่งที่เราพบอีโคไลในนมโรงเรียนเนี่ยมาจากนมที่เราเก็บจากโรงเรียน
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นนมที่ซื้อโดยอบตนะครับ เพราะว่าปกตินมโรงเรียนก็จะมีโควต้าการจะซื้อโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม
ว่าจะต้องซื้อว่าอำเภอนี้ของยี่ห้ออะไรจะมีการจะซื้อเป็นปี
ค่ะ
เราก็เลยมีการเฝ้าระวังโดยการเก็บตัวอย่างส่งตรวจ
อ่า
ค่ะ
ส่งตรวจเมื่อเดือนกรกฎาคม
ครับ เขาจัดสรรงบประมาณกันไว้แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมว่าจะต้องซื้อจากนี้มาให้ลูกหลานของอบตนั่นแหละกิน
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ แล้วเกิดอะไรขึ้น ท่านต้องไปเฝ้าทำไมฮะ
เอ่อ
ก็ลูกหลานเขาเองทั้งนั้น
ครับ แล้วก็ต้องมีการเฝ้าระวังเพื่อยืนยันผลว่านมที่จำหน่ายให้แก่โรงเรียนมีความปลอดภัยจริง ก็เลยเป็นการเก็บตัวอย่างประจำปีของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเรานะครับ
ค่ะ อืม เก็บตามปกติแต่
ครับ
ตามปกติ
เก็บจากโรงเรียนทุกแห่ง
แล้วยังไงคะไปพบ
ก็จากจากไอ้โรงบริษัทที่จำหน่ายทุกแห่ง ถ้าทุกแห่ง
บริษัทที่จำหน่ายทุกแห่ง
คงคงจะไม่ได้เพราะมันเยอะ
ครับมันไปเก็บที่โรงงานเลย
ค่ะ
โรงงานนี่พอดีอยู่นอกเขตจังหวัดนครพนมเราก็จะเก็บที่แหล่งจำหน่ายนะครับ
ค่ะ
แหล่งจำหน่ายโอเค
อืม
เราเก็บมาสิบตัวอย่าง
ค่ะ
ครับ
ก็ผ่านหกตัวอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ตกสี่ตัวอย่างแต่สี่ตัวอย่างที่ตกนี่มีสามตัวอย่างที่มันอันตรายก็คือพบเชื้ออีโคไลนะครับ
แต่
อืมกลายเป็นว่าไปพบเชื้ออีโคไล
ครับ
เป็นยังไงฮะอี
ในนม
อี อีโค
อีโคไล
อีโคไลเนี่ย
เดี๋ยวย้อนไปหน่อยได้ไหมคะว่าเชื้ออีโคไลเนี่ยนะคะเดี๋ยวก่อนจะไปดูว่ามีอะไรบ้างนะเพราะว่านอกจากนมเรียนก็มีน้ำดื่มด้วย
ครับ
อีโคไลนี่คืออะไรนะคะ
อีโคไลนี่เป็นเชื้อจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งมันจะพบในลำไส้ของคนและสัตว์
ค่ะ อืม
ถ้าปนเปื้อนเชื้อนี่แสดงว่ามันมาจากอุจจาระแน่ๆ
ค่ะ
มีการ
อืม
มีมีสุขลักษณะการผลิตที่ไม่ดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีโคไลจะทำให้เกิดโรคท้องร่วงได้นะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ขอเรียนว่าอีโคไลจะมีหลายสายพันธุ์
ค่ะ
สายพันธุ์ที่รุนแรงก็ทำให้เกิดโรคระบาดในวงกว้างอย่างที่เจอที่ยุโรปเมื่อปีที่แล้วในผักนะครับที่
ในผัก
สเปนเยอรมันใช่ไหมตอนนู้น
อืม
ใช่ครับอ่าที่อ่าครับแต่ที่ในในเมืองไทยนี่มันก็จะมีหลายสายพันธุ์นะครับ
ข้างนู้น ฮะ
อืม
แล้วก็คนไทยบางทีเราก็อาจจะมีความทนต่อเชื้อนี้ <laughs> เพราะว่าเราก็สัมผัสกันมานานนะครับ
ค่ะ
ก็พอดีไอ้ที่เราเตือนเพราะว่ามาตรฐานของอย.เนี่ยในเรื่องนมโรงเรียนต้องไม่พบอีโคไล
อืม
ถ้าพบถือว่ามีความเสี่ยง
ค่ะ
ครับ
ก็เลยต้องออกประกาศเพื่อแจ้งเตือนให้ทราบ
ว่า เตือนว่าอะไรฮะ
แจ้งเตือนว่าเอ่อ
นมของ
นมนมโรงเรียนทุ่งกุลาไดรี่ฟู้ดนะฮะซึ่งผลิตที่
ค่ะ
อืม
จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ก็เราเก็บตัวอย่างเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับ
ค่ะ
ครับ
หมดอายุสิงหาสี่สิงหาคมนะครับ
เก็บ เก็บที่โรงเรียน
ซึ่ง กับที่โรงเรียนที่
บ้านกรุงโกน
บ้านกรุงโกงอำเภอป่าปากจังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็
เออ ครับ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสีทองอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมสองตัวอย่างนี้พบเชื้อ
ค่ะ
โคลิฟอร์มเกินมาตรฐานแล้วก็พบอีโคไลนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีปริมาณเนื้อนมไม่รวมไขมัน
พบ
ต่ำกว่ามาตรฐานด้วย
อ่ามาตรฐานก็ไม่ได้
อ๋อครับ
ยังพบเชื้ออีโคไลอีก
แบก ครับเห็นบอกว่าพบตั้งเท่าไหร่ฮะสามแสนโคโลนีต่อมิลลิลิตร
สามแสนครับเกินกว่าหกเท่า
ขณะที่มาตรฐานให้ไว้สาห้าหมื่น
ห้าหมื่น ครับผม
ห้าหมื่นก็โหหกเท่าอ่ะ
ครับหกเท่า
ห้าหกสามสิบ
อืม ค่ะ คือพบในนมแล้วยังไงคะดำเนินการยังไงต่อคะ
ครับ
ซึ่งเอ่อของของของเอ่อนมยี่ห้อนี้เนี่ยมันอยู่นอกเขตจังหวัดนครพนม
ค่ะ
เราก็เลยแจ้งไปให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดได้ทราบเพื่อให้เขา
ครับ
ค่ะ
ดำเนินการในจังหวัดของเขา
อืมครับ
แล้วก็ได้แจ้งทางอย.ให้ทราบด้วย
ระงับแล้วก็เก็บให้หมด
นมนี่มีอย.ป่ะครับ
นมมีอย.
อ้าว
อ้าวนมมีอย.ด้วยนมมีอย.แปลว่านมที่
สรุปว่า ผ่านอย.
ก็คือผ่านการตรวจสอบในเบื้องต้น
อย.
อ้าว
เราอนุญาตได้แต่หลังจากอนุญาตไปจะมีปัญหาเรื่อง
ค่ะ
มาตรฐานการผลิตทำให้มีมีปัญหาเรื่องของการตกมาตรฐานแล้วก็มีการ
ค่ะ
ครับ
เฝ้าระวังต่อไปนะครับ
มาตรฐานก็คือหนึ่งมีเชื้อให้กินด้วยสองมีคุณภาพนมที่แย่ด้วยถูกปะ
ค่ะ
ครับก็อาจจะเป็น
แปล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 ภาษาชาวบ้าน
ใช่ครับ
นมที่ไม่ใช่นม
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนี้ก็ขอเรียนว่ามันมันขึ้นกับรุ่นการผลิตที่เราตรวจพบ
อืม
ครับ
เพราะอย่างนมทุ่งกะลาเนี่ยเราส่งไปสี่ตัวอย่างเนี่ยจะตกสามตัวอย่าง
ค่ะ
ตัวอย่างหนึ่งได้มาตรฐานก็คือว่าบางทีมาตรฐานการผลิตเขาจะไม่จะไม่แน่นอน
อืม แต่มาตรฐานตกไปรุ่นนึงก็ไม่ได้นะคะเพราะว่า
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ต้อง <laughs> มันกระทบถึงเด็กที่รับประทานไปนะคะอาจจะติดเชื้อได้
ครับ โอ้ยแต่ถ้าเราเห็นมีอย.เราก็ทานแล้วกินแล้วใช่ไหมฮะ
อ่าเราก็กินแล้วล่ะค่ะ ใช่แล้วก็ดื่มแล้ว เราไม่ทันได้ดูใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ครับ
ก็
ค่ะ มิ
ก็จึงต้องมีประกาศเพื่อเพื่อแจ้งเตือนภัย
ประประกาศไปเมื่อไหร่คะ
เอ่อประกาศไปเมื่อเดือนเอ่อ สิงหาคม
ค่ะ
โนสิงหากันยา
กันยายนครับสิบกันยายน
กันยายนประกาศไป
กันยายนนี่เอง
ครับ
ค่ะ
อืมก็ไม่กี่วัน
ครับ
จะเก็บทันไหมคะเนี่ยเด็กไม่รู้ป่านนี้กินไปหรือยัง
แล้วทำไงก็โอ้กินไปเยอะแล้วไง
อ่า
ใช่ไหมฮะ
แต่เราได้แจ้งให้ทางโรงพยาบาลกับสาธารณสุขที่ช่วยตรวจสอบแล้วก็แจ้งไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เขา
ดูว่ามีโรคระบาดหรือเปล่า
เอ่ออ่าอ่ามีการมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
อ้าว กลายเป็นว่าต้องไปตรวจในเด็กเลยนะคะ ตรวจในตัวเด็กแล้วล่ะว่าเชื้ออีโคไลอยู่ในตัวเด็กหรือเปล่านะคะ
ตัวตัวเด็ก ยังอยู่ไหม อืม
ถ้าแข็งแรงต่อต้านต้านทานได้ก็ดีไป
ใช่ครับ
อืม
ต้านไม่ได้เกิดอะไรขึ้นคะ
ตามไปก็อาจจะเกิดโรคระบาดเป็นโรคท้องร่วงแล้วก็
อ่า
อืม
มีรายงานแต่ว่าอย่างที่นครพนมเราไม่ยังไม่เจอโรคระบาดเรื่องโรคท้องร่วงในเด็กนักเรียน
ค่ะ
ก็เป็นไปได้ว่าสายพันธุ์นี้ยังไม่เป็นอันตรายมาก
อืม
หรือเป็นก็เป็นเฉพาะตัวบุคคล
หรือไม่ก็เด็กก็ทน
ครับทน
ค่ะมีมี
ใช่ไหมทนต่อเชื้อโรคได้ทานเชื้อโรคได้เออ
<laughs> โทษ ก็ดีไปนะคะ มีน้ำมีน้ำดื่มด้วยใช่ไหมคะ มียี่ห้ออะไรยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเผื่อคนที่อยู่ที่นครพนม หรือจังหวัดใกล้เคียงฟังอยู่จะได้งดรับประทาน
ครับคือขณะนี้น้ำดื่มที่พบเชื้ออีโคไลจะมีอยู่สามยี่ห้อนะครับก็คือ
ค่ะ
โอ้
น้ำดื่มตาดอกบัวนะครับผลิตที่อำเภอเรนูนครนะครับ
ครับ
ส่วนแล้วก็น้ำดื่มไออุ่นประภาวินนี่ผลิตที่อำเภอนาแกแล้วก็น้ำดื่มวันเวนี่ผลิตที่อำเภอท่าพนมทั้ง
ค่ะ
อืม
สามยี่ห้อนี้เป็นแหล่งผลิตในจังหวัดนครพนมเราก็ได้มีการสั่งงดผลิตแล้วแล้วก็ให้มีการปรับปรุงการผลิตแล้วส่งตรวจใหม่ถ้าได้มาตรฐานจึงจะอนุญาตให้ให้เปิดการผลิตได้
ครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ยังถูกงดผลิตอยู่
อืม
นะครับยังไม่มีจำหน่ายครับ
อืม ค่ะ
พบอะไรบ้างครับในน้ำ ดื่มประภาวินใช่ไหมฮะไออุ่นประภาวินนี่พบอะไรฮะ
ครับก็จะ พบเชื้อ เอ็ม พี เอ็น โคลิฟอร์มเกินมาตรฐานนะครับ
อืม
เชื้ออะไรครับ
มาตรฐาน
เอ็น พี เอ็นโคลิฟอร์มเนี่ย
เอ่อเป็นเป็นวิธีการตรวจสอบว่าเชื้อแบคทีเรียโคลิฟอร์มนี่ต้องไม่เกินมาตรฐานที่กำหนดไว้คือต้องน้อยกว่า สองจุดสอง
ฮะ
ค่ะ
เขาเจอ สิบสอง ก็ถือว่าก็จะสูงกว่านะครับ
อืม เชื้อตัวนี้ มันจะเป็นอะไรโคลิฟอร์ม
ถ้าถ้ามีตัวนี้ก็แสดงว่ามีความเสี่ยงต่ออาจจะพบ เอ่อเรื่องของเชื้ออีโคไลเพิ่มด้วยนะครับ
อืม
แต่พอดีรายนี้เจอทั้งสองอย่างคือเชื้อโคลิฟอร์มกับอีโคไลนะครับ
อ๋อ โอ้เจอสองอย่างเลย
ครับ
แล้วก็มีไนเตรตด้วยใช่ไหมปริมาณไนเตรตที่
ทั้งทั้ง ค่ะ
ในเตรต
อาจจะทำให้เกิด ปลายอะไรนะ
ครับ
อันตรายต่อสุขภาพมากเลย
ใช่อ๋อครับในเตรตจะเจอในยี่ห้ออื่นจะชาครับแล้วก็อาจจะเกิดการ
ชาใช่ไหม มันจะชาไง นิ้วชาเหรอ
เอ่อนิ้วชาแล้วก็เกิดเอ่อ
ปลายเท้า
เลือดเลือดหัวใจจะมีปัญหาในเรื่องของการเอ่อมีมีสารพิษที่อยู่ในในหัวใจนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับก็มีอย.อีกเช่นกันแหละยี่ห้อนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ก็จะ มีครับ
ใช่กำลังจะบอกเลย
ฮะ ได้อย.ด้วย
น้ำดื่มทั้งหมดที่ทางคุณณรงค์ชัยบอกมาเนี่ยนะคะ ทุกยี่ห้อที่พบว่ามีอีโคไลรวมทั้งนมเมื่อสักครู่นี้นมโรงเรียนที่เราคุยกันเนี่ย
อืม ครับ
มีอย.หมดเลยนะคะลุงแจ่มคะ
อืมมีดอกบัว
ท่านผู้ชมบางท่านทานไปแล้ว ดื่มไปแล้วด้วย
ครับ ครับ
นะคะไปเกิดขึ้นได้ยังไงคะเชื้อเหล่านี้ ทั้งทั้งที่ก็ กระบวนการกว่าจะผ่านมาถึงอย.ได้นี่ก็แสดงว่าต้องต้องต้องตรวจสอบ
ก็ต้องตรวจสอบแล้ว ใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้นกับ
ก็อาจจะเป็นไปได้มีการละเลยในเรื่องของการผลิตโดยเฉพาะบางทีมาตรฐานโรงงานอาจจะมีแต่ว่าพอดีช่วงผลิตนี่คนงานก็อาจจะไม่มีการล้างมือหรือไม่ก็มีการละเลยในเรื่องของการบรรจุทำให้เชื้อมันปนเปื้อนระหว่างการผลิตได้นะครับ
มาได้ไง อืม
ล้างมือเนี่ยเหรอคะ
ครับบางทีเข้าห้องน้ำไม่ล้างมือก็ติดปนเปื้อนเชื้ออีโคไลได้เพราะอีโคไลมันมาจาก
ฮะ อืม
อุจจาระของคนและสัตว์ใช่ไหมครับ
เราไปตรวจโรงงานไม่ได้เพราะว่าอยู่คนละเขต
ตรวจได้แต่ว่าเราไม่ได้สามารถตรวจได้ตลอดเวลาบางครั้งถ้าเขาไม่มีมาตรการที่ดีพอเนี่ย
ค่ะ
อืม
คนงานเขาอาจจะมีการละเลยเรื่องของสุขลักษณะที่ดีในการผลิตแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
ก็เกิดปัญหาขึ้นมาเราต้องมีการเฝ้าระวังโดยการตรวจสอบเอ่อหลังจากอนุญาตแล้วนะครับ
อืม อืม ครับแล้วทางสาธารณสุขร้อยเอ็ดแจ้งอะไรมาให้บ้างไหม
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างประสานงานก็ยังยังไม่ได้รับข้อมูลนะครับ
อืม เหลือและนมเด็กยังกินต่อไปมาทุกวันจนทุกวันนี้ไหม
เอ่อตอนนี้นมก็มีการเฝ้าระวัง
ก็ยังดื่มต่อไป
ดื่มต่อไปแต่ว่า
ทุกวันทุกวัน
อ่า
ก็จะมีการปรับเปลี่ยนยี่ห้อบางบางเหตุนะฮะก็จะมีการเอ่อเปลี่ยนเจ้าซื้อใหม่ถ้าเกิดว่าพบปัญหานะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราก็ประสานกับทางทาง
อืม
อบตอะไรอยู่นะครับ
โอ้เด็กเก่งนะเด็กนครพนมนะ
ค่ะแต่เข้าใจนะคะทางนี้เตือนนะ ทางนี้เป็นคนเตือน แต่ว่าสุดท้ายคนที่ต้องไปจัดการเนี่ยนะคะคือคนต้องต้องเกี่ยวข้อง
ฮะไม่ใช่ทางนี้
สาธารณสุขหน่วยงานที่จริงๆต้อง
อืม ครับ
อาจจะหมายถึงอย.กระทรวงสาธารณสุขโดยตรงเลยนะต้องเข้าไประงับ
เออ อืม
แล้วก็หยุดให้ทาน
การ
แต่ที่ตกใจยังทานอยู่
จำหน่าย เด็กยังทานอยู่ทานทุกวัน
อ๋อ
อืม
ค่ะ
โอ้แข็งแรงจังเลยนะเด็กยุคนี้
ทานไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยๆ จะเป็นยังไงอะคะ
คือคือมาตรการตรงนี้เนี่ยเราก็จะ เป็นการมาตรการเตือนภัยแล้วก็ให้ให้ดูความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้คนที่มีอำนาจตัดสินใจนี่ก็จะเป็นทางองค์กรบริหารส่วนตำบลที่ต้องซื้อนมมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็คงต้องฝากข้อมูลให้พิจารณาแต่อย่างที่ว่าคือนมเนี่ยมันที่เราพบมันเป็นบางรุ่นก็คงต้องมีการมาตรการตรวจสอบทุกรุ่นที่ซื้อมาจะเป็นการเฝ้าระวังความปลอดภัยได้
ครับ อืม
โอ้
ครับ
ค่ะ
คือมาตรการของนครพนมจริงๆเขาจะมีมาตรการว่าถ้าซื้อนมมาล็อตไหนต้องมีผลตรวจวิเคราะห์ล็อตนั้นมาเพื่อให้มั่นใจว่านม
อืม
ครับ
ปลอดภัย
ตรวจทุกล็อตตรวจทุกรุ่น
อืม
ใช่ครับ
ค่ะเพื่อไม่ให้เล็ดลอด
ครับ
อ่าแล้วก็สาธารณสุขก็มีการสุ่มตรวจในบางรุ่นครับ
สายตาไป ค่ะ
ครับ
ค่ะ เป็นไปได้ไหมคะว่า ระยะยาวอาจจะกลายพันธุ์เหมือนใน ในยุโรปเขา มีโอกาสไหมคะ
เอ่อคือเชื้ออีโคไลมันมีหลายสายพันธุ์ถ้าสายพันธุ์ไหนมันก็จะเป็นสายพันธุ์นั้นนะครับมันมันคงไม่ได้กลายพันธุ์อะไรมากแต่ว่าที่ที่ตรวจเนี่ยพอดีทางศูนย์วิทย์ไม่ได้รายงานว่าเป็นสายพันธุ์ไหนเราก็เลยยังไม่สามารถที่จะเทียบได้ว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่พบปัญหาหรือเปล่า
อืม
อืม
นะครับ
ค่ะ
อืมอืม
เพียงแต่ว่ามาตรฐานคือต้องไม่พบไม่พบก็คือผิดก็ต้องมีการแจ้งเตือนภัย
ครับ
อืมอืม
ครับมีน้ำมีนม
แล้วก็มีเส้นก๋วยเตี๋ยว
ยังเจออะไรอีกครับยังเจออะไร
เส้นก๋วยเตี๋ยวครับ
อะไรนะ อ่าก๋วยเตี๋ยวตอนนี้ผู้ใหญ่กินละขายในตลาดเนี่ยนะ
เส้นก๋วยเตี๋ยว อ้าว
ครับพวกเส้นใหญ่เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้น
อันนี้เราทานกัน ค่ะ
ครับ
หมี่สดอะไรเงี้ย
ฮะ
อ่าไปเจออะไรครับ
ไปเจอสารกันบูดเกินมาตรฐาน
อ่ะอันนั้นพอเข้าใจได้
อืม
แต่ไปเจออีโคไลด้วยไหมฮะ หรือยัง
อ๋อเส้นก๋วยเตี๋ยวมันมันคงไม่ได้ตรวจอีโคไลเพราะว่ามันมันความเสี่ยงมันจะมันน้อยกว่าเพราะเวลากินต้องไปลวกมันก็จะ
อืมยัง
อืม
ตายหมดอยู่แล้ว
มันก็ตายหมดแต่สารยังอยู่ไหม
ยังได้แต่ว่าไปพบสารกัน
แต่สารกันบูดยังอยู่ครับ
สารกันบูด
ฮะสารเยอะไหมฮะเจอเยอะไหมครับ
ก็เจออยู่ระหว่าง สองพัน ถึง สามพัน มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม
แต่
ซึ่งเกินมาตรฐานประมาณ สองถึงสาม เท่า
ค่ะ
อืม
โอ้โห
ครับกินเข้าไปก็
แสดงว่าอันตราย
กินเข้าไปแล้วไม่เน่าเลยนะเนี่ย
อ๋อครับ
ข้างใน <laughs> อวัยวะไม่มีเน่า
ไม่รู้ตกลงลุงแจ่มเขาจะดีหรือเปล่าคะเนี่ยอย่างนี้
กันบูดหมดเลย กันบูดหมดเลย
ค่ะ
อืม
คือทานแล้ว
โอ้คนนครพนมนี่เข้มแข็งนะ ใช่ไหม กินก๋วยเตี๋ยวไม่มีสารกันบูดเกิน
ไม่เป็นไร
กินน้ำมีมีอะไรนะฮะ
อีโคไล
มีเชื้อ ใช่ไหมฮะ
ครับ
มีไนเตรตอีกอ่ามีกินนม
แต่แต่อย่างอย่างที่เรียนนะครับว่าเรามีการเตือนภัยแล้วก็มีการเฝ้าระวังถ้าเส้นก๋วยเตี๋ยวที่พบสารกันบูดแล้วก็ให้ออกเอาออกจากที่จำหน่ายแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนรายใหม่
สุขภาพเป็นไง ครับ ตลาด อื
แล้วก็ให้ให้ใช้รายที่ผลิตในจังหวัดนะครับแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่อย่าลืมว่าขายทั่วภาคอีสาน
ม ครับ
อืม
มันถ้าถ้าถ้าตอนนี้
เผลอๆก็ทั่วประเทศค่ะเผลอๆนะคะลุงคะ
ครับมันมันก็ถือว่ามีความเสี่ยงพอสมควร
เผลอๆขายทั่วประเทศไม่ใช่ภาคอีสานอย่างเดียวเราก็กินกันไปแล้ว
เผลอๆนี่นะตลาดไทยนี่นะ
เผลอๆทุกวันนี้เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกลางวันเนี่ยได้ทานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ไหม อ่า แต่มันไอยากันบูดพวกนี้เวลาลวกแล้วมันไม่หายไปละหายไปไหม
เออมันมันก็ยังมีคงเหลืออยู่เพราะว่าพวกนี้มันอยู่ในเนื้อของเส้นก๋วยเตี๋ยว
ครับ
มาตรฐานก็เลยกำหนดว่าต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่พบเกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะครับ
ครับโอ้ยังไม่หมดนะ
ค่ะอ่ะ ค่ะ
คนนครพนมต้องเผชิญภัยกับสาธารณสุขต่อไป
ค่ะ
ยังเหลืออีกใช่ไหมฮะ
อ๋อครับแต่
ยังเหลืออีกเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะกลับมา
อ่ะเดี๋ยวพักกันก่อนเดี๋ยวกลับมาต้องบอกว่าจริงๆต้องทั่วประเทศไหมคะที่ต้องมาเตือนมาตรวจสอบกันให้เข้มข้นกว่านี้พักสักครู่นะคะ
ครับ
ค่ะ โอ้ยังมีอีกหลายชนิดที่เราอาจจะยังไม่ไปตรวจและไม่ไปเจอนะคะ
ครับเมื่อกี้เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวมา
แต่ว่า
มีก๋วยเตี๋ยวยี่ห้อไหนบ้างฮะผลิตที่ไหนครับที่เจอเชื้อเห็นบอกว่า
ค่ะ สารกันบูด
ต้องสารกันบูดเกินต้อง หกพัน
ห้าพัน
ห้าพัน ทั้งทั้งที่มาตรฐานพันเดียว